ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับพี่น้อง เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่น้องครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ของสุดาฟาร์ม นะครับ เราก็ทำคลิป ที่มีความจำเป็นเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับวิถีชีวิตการเกษตรนะครับ พี่น้อง น้ำที่ไหลจวดจวดอยู่หลังผมขณะนี้นะครับ ชาวบ้านสงสัยนะครับผมไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผมไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ผมใช้วิธีการนี้นะครับ ดูดน้ำนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ดูดน้ำก็แรงด้วยนะครับ พี่น้องไหลเต็มท่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันหากว่าพี่น้อง อยากจะรู้นะครับ เชื่อแล้วว่าทุกคนทำได้นะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง น้ำที่ไหล ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ผมไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผมไม่ได้ใช้ ไฟฟ้านะครับแต่ผมใช้สิ่งนี้นะครับในการดูดน้ำ พี่น้อง เดี๋ยวลงไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับถังสูงประมาณ1ท่อนเหล็กนะครับ1ท่อนเหล็กตัวนี้นะครับ เราใช้2ระบบ น้ำอีกระบบหนึ่งเราดูดน้ำมานะครับ ขึ้นถังโดยตรง แต่หากว่าถังเต็มแล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดทั้ง ท่อส่งน้ำและปิดทั้งท่อส่งน้ำขึ้น ท่อส่งน้ำลงปิดนะครับแล้วก็มาเปิดตัวนี้ นะครับเราก็ ใช้เครื่องดูดน้ำนะครับ ใช้สดๆเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูว่าเครื่องดูดน้ำของเรา ใช้อะไรนะครับ ดูดประมาณเกือบ100 เมตรนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ นี่แหละครับ ผลงานเรารดผักทั้งสวน เราได้สิ่งนี้แหละครับ เครื่องผ่อนแรง เรารดผักทั้งสวนเลยนะครับ นี่แหละครับเครื่องสูบน้ำของเรานะครับ เราใช้รถตัดหญ้านะครับ เสียบตรงนั้น ไปขึ้นถังเลยนะครับ นี่แหละครับ ถังนี้ก็จุได้ประมาณ 1,700 ลิตรนะครับ ก็ใช้เวลาสูบประมาณ 40 นาทีนะครับ พี่น้อง แล้วก็ใช้รถพืชผักในสวนนี่แหละครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ